สวัสดีค่ะเพื่อนๆแมวริมคลองวันนี้บรรยากาศริมแมวริมคลองนะคะ อากาศเย็นนะวันนี้อากาศเย็นลงนะคะ เด็กๆก็นอนกัน ครับผมไหนพี่เอกลูกพี่เอกครับพี่เอกพี่เอกครับ นี่พี่เอกปีนทำไมลูกมะลิ มะลิอย่าปีน ค่ะบรรยากาศยามเช้าของเด็กริมคลอง นกค่ะเห็นนกเห็นนกค่ะเห็นนกเกาะอยู่บนหลังคา เห็นนกค่ะ อะไรลูกน้องโชคนกเหรอครับ นกเหรอครับ เงินเงินไม่ทำพี่อ้วนลูก นกเหรอครับลูกน้องโชค เว เว อ่าก็วันนี้เก็บบรรยากาศน่ารักน่ารักของเด็กริมคลองมาให้ดูกันนะคะ โอเคค่ะจะได้คลายคิดถึงกันบ้างเนาะก็กด เป็นกำลังใจให้พี่และเด็กริมคลองด้วยนะคะสวัสดีค่ะ